สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิมลทิพย์มุสิกพันธ์ค่ะ อาจารย์ประจำสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวค่ะตอนแรกเกือบจำไม่ได้เลยนะคะตั้งชื่อไว้หรูหรานิดนึงนะคะ Yes to Life สอนลูกให้สุขภาพใจดีค่ะ อย่างที่หลายคนทราบแล้วหลายคนก็ยังไม่ทราบนะคะ คือโลกในวันนี้เป็นโลกที่มีความผันผวนสูงมาก มีอัตราการเพิ่มขึ้นของโรคซึมเศร้านะคะโรคแพนิคความเครียดความวิตกกังวลแล้วก็อัตราการฆ่าตัวตายค่อนข้างสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราพยากรณ์กันว่าในอนาคตอันใกล้สุขภาพใจเป็นเรื่องที่ต้องมีความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่าสุขภาพกายหรือเรื่องของกายเนี่ยมีปัจจัยตัวช่วยเยอะมากแต่สุขภาพใจของมนุษย์ในยุคนี้และยุคต่อๆไปจะโหวงเหวงนะคะแล้วก็รู้สึก เป็นประเด็นที่สังคมต้องให้ความสำคัญ นั้น Yes to Life คือการชักชวนให้เรามาทำความเข้าใจกับเรื่องที่ละเอียดอ่อนที่สุดก็คือเรื่องของหัวใจแต่มีอานุภาพสำหรับชีวิตที่เหลืออยู่ของมนุษย์ทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นจึงเป็นหัวข้อการประชุมอันนี้ค่ะหัวข้อนี้ตั้งใจให้พวกเราทุกคนกลับมาหาเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของใจเนาะ ถามตัวเองนะคะทุกๆคนเช้าขึ้นมาตื่นนอนนะสิ่งแรกที่ทำก็คือรีบเก็บที่นอนอาบน้ำแต่งตัวนะคะเช็คโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ดำเนินกิจวัตรประจำวันนะคะตั้งแต่ตื่นจนถึงกลับเข้านอนอีกครั้งเนี่ยเราใช้เวลาทั้งวันไปกับเรื่องภายนอกทั้งหมด เราจัดการเรื่องภายนอกทั้งหมดนะคะหลายคนอาจจะคิดว่าแน่นอนก็จัดการเรื่องภายนอกนี่ไงชีวิตมันก็ต้องเป็นแบบนี้แต่อยากบอกว่าจริงๆแล้วโลกภายนอกเนี่ยจัดการได้ด้วย คุณภาพของโลกภายในนะคะซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีคนศึกษาเยอะมากแต่การเอาผลการศึกษามาใช้น้อยมากนะคะอยากบอกว่าถ้าจัดการโลกภายในดีพอโลกภายนอกดีตามซึ่งเป็นเรื่องของความหมายของการมีชีวิตอยู่และก็การมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะเพราะฉะนั้นคนที่เข้าประชุมและได้ฟังหัวข้อนี้คิดว่าจะมองโลกใบนี้เปลี่ยนแปลงไปนะคะแล้วหันกลับมาสนใจกับการเติบโตภายในนะคะเพื่อที่จะกำกับตัวเองจากภายในแล้วกำกับตัวเองจากภายนอกจะดีตามค่ะสำหรับหัวข้อนี้ใครไม่ฟังหรือหัวข้ออื่นๆก็ตามนะคะใครไม่ฟังถือว่าพลาดนะคะเพราะว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆนะคะแล้ว วิทยากรหลายคนหลายท่านรวมทั้งตัวเองด้วย ก็ศึกษาเรื่องเหล่านี้มาจนตกผลึกพอสมควร แล้วมันเป็น หลักฐานนะคะที่มีงานวิจัยหรือว่ามีการศึกษาอย่างเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งกว้างขวางมานานแล้วเพียงแต่สังคมเราหรือว่า วิถีชีวิตแบบเราไม่เคยโฟกัสเรื่องนี้จริงๆจังๆนะคะอยากให้กลับมานะคะแล้วอยากให้มาฟังค่ะแล้วจะรู้สึกว่าถ้าไม่ฟังเนี่ยพลาดจริงๆเลยค่ะ